คิดยังไงมาเล่น เอ เค กับพี่อะครับเอ้ยระเบิดโอ้โหแม่งโดนระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยด้านบนเจอละ อ่าโอ้ไม่เข้าหัว โอ้ยยิงไม่โดน ด้านแม่งเลย อืมโอ้ยกระโดดเข้าหัวกูจะตายเอายิงผมเจ็บจังวะทุกคนพันยาก่อนดิน้องพันยาก่อนบ้าน้อง สวยเอ้ยข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ระเบิดโอ้ดีนะที่ไม่โดนผม มึงตายแน่สัสโอ้ยแม่งรู้ทันใช่เลยมาดิ อย่างน้อยผมก็ให้กูพันยาก่อนนะเนยเนยเถอะ เฮ้ย โอ้โอ้ my god โอ้เข้าหัว สับสับตาย เป็นไงล่ะเหี้ย ไอตัวนี้มันน่าจะโหดนะ โหดจริงผมอะผมว่านะ <coughs> มาเกมนี้ก็ยิงหัวนะเมื่อกี้แม่งลนจัดแบบ ลนไงมันเลยแบบอัดตัวไปก่อนมาดิ ให้กูดันตลอดเลยมึงจะเล่นระเบิดทำไมเอ้ยมึงจะเล่นระเบิดทำไมเอามาดิ วัดเปล่าโอ้โหไม่เข้าหัวอีกแล้วเข้าตัว มาดิ อ้าวโอ้เอาระเบิดมาให้กูแดกไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยมาดิโอ้ยโอ้ย อันนี้จะทำอะไรเราเจ้าพ่อหนุ่มจุกหลบก่อนไอ้บอสวยมาดิดันมาดิเก่งจริงก็มาดิ เอ้ย โอ้ยเอาข้างหลังเอ้ยอยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ย อยู่ไหนจุกหลบออกมาก่อนตั้งถอยตั้งหลักก่อนนะเจ๊ จะไปไหนเลย <laughs> มาดิ เอ้ยบอก วงบีบแล้วทุกคนผมต้องรีบวิ่งไปตามเส้นทางของผมเชี่ยอะไรครับเนี่ยโทษที มาดิครับ เอาระเบิดไปเช็คก่อน อ่าไม่มีผมว่าผมคิดน่าจะข้างหน้าเนี่ยนี่ เอ้ยไม่โดนไม่มี ว่าละ อ่าเจ็บนะโอ้ย มาดิมาดิวัดเป้าไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยโทษที เฮียแม่งกดออกเฉยเลยมันกลัวผมหรือเปล่าอ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ยโอ้ยมันกลัวผมขนาดนั้นเลยเหรอวะถึงกับกดออกเลย งงนะ ผมต้องเก่งขนาดไหน ไอตัวนั้นมันก็แบบน่าจะมีฝีมือนะทุกคนผมคิดว่านะ คือมันก็เก่งแหละไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะมันเก่งนะ แต่ว่ามันสู้พี่ไม่ได้นะเจ๊ะ มาดิดีเซิร์ตหัวเม็ดเดียวลวก ดูนะทุกคน เฮ้ยจิ๊บ อยู่ไหนออกมาชิจ๊ะ อ่ะ โอ้ไม่โดนโอ้โหไปดาวอังคารเลยบอดี้ วัดเปล่า วัดเปล่า วัดโอ้ยกระสุนไม่ออกนี่เป็นไง ตายไปดิโดนเต็มเต็มหัวไม่มีเหลืองแดงเชือก หมุนรอบตัวโชว์ไปหนึ่ง step ถึงกับร้อง ไอตัวนี้ก็ก็โหดแหละฝีมือดูจากการแต่งตรงแต่งตัวแล้วมันน่าจะโหดแต่มันสู้พี่ไม่ได้ เพราะพี่ได้คิวมันแรก คิวแรกอะไรเป็นไงไม่ได้ฟุกเห็นปะทุกคนดีเซิร์ตพี่ไม่ได้ฟุกนะเข้าหัวทุกเม็ดเป็นไง เม็ดเดียวนั่นน่ะเมื่อกี้แม่งแบบยังไม่ได้ทันเอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรแม่งตายแล้วอะครับคิดดูทุกคนพี่ต้องโหดขนาดไหนปีเป็นไงเป้งไปดิเป้งอ่ะปุ๊บกระโดดออกไม่ได้ สองควงนี่แบบผมขอบอกเลยคืออ้ายโหดอีหลีสัว เป้งโอ้ โอ้โอ้ แม่งมันยิงแบบไม่มีเสียงเลย ทำยังไงวะโอ้ผม นัดแรกผมคิดว่าผมไม่น่าจะพลาดนะทุกคนแต่ห่าไอ้ห่ากูแม่งพลาดเฉยเลย ก็มาสิจ้ามาดิ อยู่ไหน บักคำน้อยเป็นไงนัดที่สองไม่ให้พลาดโอ้พลาดเฉยเลยอย่างน้อยก็เข้าหัวนะลนนะเราอะลนเปล่าออกมาวัดกับพี่หรือเปล่าน้องฮึบ เป้งเป้งเป็นไง ดูจากสเต็ปแล้ว ดูจากสเต็ปแล้วเป็นไง ฮะนึกว่าจะตึงกันนี้อะครับ พี่ค่ายตัวนี้ได้พี่ก็โหดนะครับทุกคนอืมเพราะไอตัวนี้แม่งก็โหดเหมือนเดิม แม่งโหด โหดจริงไงตอนเนี้ยแต่ว่าสู้พี่ไม่ได้หรอกในโหมดหมาป่าเดียวดายคือพี่นี่แหละคือราชาหมาป่าเดียวดายในแมตช์เนี้ยคือพี่คุมละ เอ็ม ห้าร้อยเหรอจ๊ะคิดยังไงมาวัดกับ เอ็ม ห้าร้อย กับพี่โอ้ด้านบนเลยหรอก จึ๊กอ่าเอาไปพันยาเปล่าน้องให้พันยานะ ไม่พันเป็นไง สองนัดสองหัวฮีเชือดต้องโหดขนาดไหนอะครับทุกคนอะ กดออกอีกแล้วเหรอทุกคนอะไรครับเนี่ยยอมแพ้อีกแล้วเหรอเฮ้ยมันเกินไปเป็นไงความโหดของพี่